กินไปที่เขาไปให้ในการไปโลกอันปะปีไทยหรอวะ
อืมครับพี่แอนนะพี่ อืม
คนกูไม่มีความเหนียว
เอาอะไรเนี่ย น้องซบแม่นะคะ โอ้ยแต่ก็อยากซบแม่เหมือนกัน
เอาการบ้านโชว์แม่เลยค่ะ
อืม
ทำเสร็จเมื่อกี้นี่เอง
ดูหน้าคนซิเนี่ยเขาทำหน้าตายังไงเนี่ย
ทำเสร็จแล้วค่ะ ไหน
ทำเสร็จแล้วเหรอลูก
หน้าไหนคะ
ไหนการบ้านเอามาให้แม่ดูสิ
ไหนที่ป้าแอนพาทำเมื่อกี้อ่ะ
ไหนหนูทำถึงตรงไหนแล้วคะ นี่หนูทำเองหรือเปล่าอ่ะ
หนึ่งถึงสิบค่ะ
จริงเหรอคะลูกหนูทำเองเหรอคะ โอ้โหแม่ปรบมือให้เลย ปรบมือให้เลยอ่ะขอจุ๊บขอจุ๊บทีนึง
เดี๋ยว ตั้งแต่ก็นั่งหาเรา เหยียบดิ
หอมแก้มด้วย
เออไปเก็บบักเขือมาให้ได้บักเขืออยู่หลังบ้าน
อืม น่ารักที่สุดเล
ทำไมเมื่อไหร่จะหายเป็นขี้มูกคะ
ย สวัสดีเลยค่ะ
อืมอ๋อ
อื ม
คนเก่งของแม่ อันคือสมุดตำราเรียนนี่ อันเอาใหญ่เนาะเอาใหญ่แล้วเพิ่นก็เอาให้สมุดที่ตำราเรียน ก็เลยให้เฮ็ด ให้ป้าแอนสอน ให้พี่โต้พี่กีนสอน อืม เพราะว่าอันเฮาบ่ได้ไปโรงเรียนเฮาก็เรียนอยู่บ้านเอาในระหว่างที่เฮารอเปิดเทอมจังซี่นะ ย้านลูกลืม อืมก็เขียนเลขหนึ่งถึงเลขสิบแล้วก็ one two three four five เออภาษาอังกฤษสอนกันบ่ล่ะภาษาอังกฤษ
สอนจ้าเมื่อวานนี้ท่องในไลฟ์สดนะลูกเนาะ
eye ตา อืม
ใช่ใช่
nose จมูกไงว่าพื้นฐาน เพื่อบัดเทื่ออันห่างหลายไปโรงเรียนครูถามหยังเพิ่นสิเออเพิ่นสิบ่รู้เรื่องรู้ราวจังซี่นะ อืม
แล้วคนนี้อะไรเนี่ยครับอ้อนแม่เหรอลูก เกียวอ้อนแม่เหรอคะ
อืมขี้อ้อนจังอ่ะ
ไอเกียวอ้อนแม่เหรอครับลูก
ขี้อ้อนจัง โตมาจะอ้อนเอาอะไรนะ โอ้ย กินมาม่าไหม กินมาม่าไหมลูกเนาะ